สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ อาชีวะเดินหน้าขับเคลื่อนการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ตอบโจทย์การพัฒนาประเทศค่ะ นางสาวอรพินเพชรทัศน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าแนวโน้มการเติบโตของตลาดยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว มีการพัฒนานวัตกรรมต่างๆที่ตอบสนองการใช้งานของผู้ใช้มากขึ้น ซึ่งเป็นตัวชี้วัดได้ว่าเทคโนโลยีของการผลิตยานยนต์ไฟฟ้ามีการแข่งขันอย่างเข้มข้น ส่งผลต่อการเตรียมกำลังคนให้มีความพร้อมรองรับซึ่งกระทรวงศึกษาธิการ โดยนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ตระหนักในเรื่องดังกล่าวที่จะต้องยกระดับการพัฒนาและผลิตกำลังคนอาชีวศึกษาเรื่อง Zero Emission Vehicle ให้มีปริมาณเพียงพอและมีคุณภาพรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า เช่นเรื่องการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์การประกอบยานยนต์การบำรุงรักษาและการซ่อมบำรุงหลังการขายรวมทั้งการพัฒนากำลังคนเพื่อรองรับระบบนิเวศสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าเช่นการผลิตมอเตอร์ระบบควบคุมและแบตเตอรี่เป็นต้น ประกอบกับคณะรัฐมนตรีมีมติส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าให้เกิดการผลิตและสนับสนุนให้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าภายในประเทศไม่ว่าจะสนับสนุนการผลิตหรือมาตรการด้านภาษีเพื่อสร้างแรงจูงใจล้วนบ่งบอกว่ากระทรวงศึกษาธิการต้องเร่งสร้างและพัฒนาทักษะกำลังแรงงานอาชีวศึกษาให้ทันเทคโนโลยีเพื่อรองรับและตอบโจทย์การเป็นแรงงานอาชีวศึกษาคุณภาพสูงในตลาดอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคต ทางด้านดร.นิรุตบุตรแสนลี ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษาหรือสวพ.ได้กล่าวว่าสำหรับการประชุมครั้งนี้ที่ประชุมมีมติในการขับเคลื่อน 6 ประเด็นยุทธศาสตร์ในการทำงานในระยะแรกคือประเด็นที่ 1 การสร้างการรับรู้กับประชาชนเรื่องการขับเคลื่อนการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าประเด็นที่ 2 การดำเนินงานการพัฒนาหลักสูตรเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าประเด็นที่ 3 การจัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงประเด็นที่ 4 การจัดทำฐานข้อมูล Demand Supply และรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้องประเด็นที่ 5 การพัฒนากำลังคนด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าโดยจัดทำหลักสูตร Reskill Upskill และ New Skill และประเด็นที่ 6 การจัดนิทรรศการเพื่อจัดแสดงและเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในงาน OVEC EV Expo ซึ่งจะจัดขึ้นเร็วๆนี้ภายในธีมของการจัดงานที่เน้นนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์และเทคโนโลยีที่ผลิตภายในประเทศผ่านฝีมือของครูนักเรียนนักศึกษาของอาชีวศึกษาเช่นยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงต้นแบบและการแพ็คแบตเตอรี่สำหรับรถไฟฟ้าเป็นต้น